วันนี้ช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์ประเทศไทยวันนี้ได้นำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ เซนเทลนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าแรงซื้อกลับมานะครับให้แนวรับที่สี่สิบเอ็ดบาทแนวรับไปที่สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้าน อยู่ที่สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แนวต้านไปที่สี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของเซนเทลปิดที่สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือของ ดี แท็ก นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเก็งกำไรเล่นรอบนะครับให้แนวรับที่สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แนวรับไปที่สี่สิบสองบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์สำหรับแนวต้านนั้นอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทแนวต้านไปที่สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ดี แท็ก ปิดที่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากใจในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม